บุกาดบุกาดวันนี้แอดมิน A จาก A Capital มีข่าวดีมาบอกสำหรับเหล่า Capital เท่านั้น กับแคมเปญสุด Exclusive ระหว่าง A Capital และ VG Card Shop สำหรับผู้ติดตาม A Capital หากซื้อสินค้าในเว็บไซต์ vgcardshop.com ครบ 500 บาท สามารถใส่รหัสสุด Exclusive นี้เพื่อส่งฟรีได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภานี้ เท่านั้น โดยวิธีการใส่รหัสมีดังนี้ 1. เลือกสินค้าให้ครบ 500 บาท 2. กดสั่งซื้อสินค้าไปที่รถเข็น 3. เลือกวิธีการจัดส่งสินค้าโดยเลือกเรียกรถมารับเอง 4. ใส่รหัสส่งฟรีตรงที่เพิ่มเติมถึงร้านค้าและกดสั่งสินค้าไปเลย โปรดีแบบนี้เหล่าแคปิตอลพลาดไม่ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภานี้เท่านั้น
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ A Capital อีกแล้ว ตอนนี้อยู่ในชุด S-CBT นะครับ รอบนี้เป็นอะไรครับผม
อันนี้เป็น
ไก่ฟ้า
ไฟฟ้า
นะครับ เจอกับหมาวัด
โอ้ไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นย่อมลุกกาแล็กซี่คอสโมแมน
เออ
ที่
เขามาเต้นเขามาเต้นอะไรกัน
นั่นแหละครับผมเนี่ย
เขามาเต้นอะไรกัน
ผมอยากได้ยินลาวิเดอร์ทาวครับ
ไม่มีในในภาคเนี้ย
ผมจะ
ไม่มี
ผมอยากคุณนั่งนั่งฟังลาวิเดอร์ทาวยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้ยผม ผมนั่งฟังวันละห้าชั่วโมง
บ้าแล้ว
มันมีมันมีพวกมันมีพวกที่แบบช่อง YouTube ที่เอามาพูดไง เสียงประกอบเอาแต่เสียง Lavender Town มาไม่รู้มันทำไม
ลาเวนเดอร์ทาวคืออะไร
เอ่อต้องให้คุณเต่าเล่านะ มันเป็น
เป็นเรื่องเป็นอ่าเป็น creepypasta อย่างหนึ่งของโปเกมอน
creepypasta ก็คือคล้ายๆมักกะโรนีอะพี่ อร่อยดี
อ่าใช่ใช่ใช่เออเอาเลยเอาเต็มที่เลย
นั่นแหละ โอเค
เรื่องเรื่องสยองออนไลน์อ่ะเออเรื่องผีออนไลน์อ่ะ
นี่มือหกใบแล้วเหรอ
เอ้ย ยัง
เอาแล้ว ตาเลือตาเบลอโอเคมาใครเริ่มก่อนเชี่ยเริ่มก่อนอีกแล้ว
ไม่ได้ตาเบลอเขาอาจจะจำมาจากอายก็ได้
เข้าตุนดอ
จะมาจากดิจิมอน
อ่า จบ
จบ
จำมาจากบรรยากาศ
มือห้า
อืม แล้วเราจะเล่นอย่างไรอ่ะนี่ มือวันนี้
กดยอมแพ้
ไม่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 เราจะไม่ยอมแพ้
เฮ้ย สักหน่อยนะ
Charge and draw
ไม่ใช่ ไม่ใช่อยากที่ ไม่มีคิดจะลง
เซตบ้าน
ไม่มีคิดจะลง ยอมแพ้ไม่ได้
คอครับผม
กับผม
คอสโมฟอร์คอนหมายเลขสองสอง skill กดทีแอคทิ้งหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่
ทิ้งไกอาเสือทางคุณ แล้วแปลงเป็นวุฒต่อ
มันบอกว่าทิ้งหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่หนึ่งใบจากบนมือนะ เพราะงั้นเป็นเวทได้
เป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นไหม
เออ
ทิ้งหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่หนึ่งใบแล้วแล้วก็เปิดห้า
เป็นรุ่นเป็นรุ่นไป ทิ้งไกอาเสือทางคุณแปลงเป็นวุฒต่อ
แล้วก็ดูห้าใบบนสุดจากกองการ์ดนำหน่วยพิทักษ์และมากสุดหนึ่งใบและยอดมนุษย์หนึ่งใบ
เรบิอุสก็มันอยู่ก่อนไหมอ่ะมันมาก่อนป่ะ
อ่า ใช่ใช่มากสุดนะก็คือมันมันไม่ไม่จำกัดว่าเป็นเวทก็ได้นะหน่วยพิทักษ์เดี๋ยวขอดูก่อน
ใช่มาก่อน ครับ
ติดหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn ด้วยอ๋อไม่ใช่ชื่อ skill
ไม่วุ้นนะครับชายที่ถูกขนานนามว่าไร้ขีดจำกัดนะครับโดนกระบองโง่ๆอันเดียวทุบหัวนะครับ
เอาใบซ้ำได้ หน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่นะแล้วก็คอสโมมีอะไรไหมยอดมนุษย์กาแล็กซี่ใช่ไหม
ไปหมดแล้ว ไม่มีรัศมีใดๆเลย
จังหว องไหล
และเออมากสุดหนึ่งใบนะ ที่เหลือเรียงใต้กองการ์ดนะ
ก็ว่าอยู่ทำไมเป็นตัวประกอบ โดนเคาะวันนั้นน่าจะยังไม่หายดี
เอาลงซ้ำ
ดีสับว่าแข็งแกร่งที่สุดนะ
เอาไม่ใช่ชื่อ skill ไปต่อนะครับ ทิ้งหน่วยพิทักษ์กาแล็กซี่ ทิ้งครับ
นี่หาของกันรัว
ผมก็พยายามหาของนะฮะ เพื่อเปิดห้าใบนะ เอาหน่วยพิทักษ์หนึ่งใบ แล้วก็เอาย่อมมนุษย์หนึ่งใบนะ ถ้าจะไปเจอนะครับ
ๆก็คือ
โอเค ย่อมมนุษย์หนึ่งใบครับ ผมมาแล้ว แล้วก็หน่วยพิทักษ์เนาะ
อืม
หน่วยพิทักษ์หนึ่งใบ
ยอดมนุษย์ด้วยไปนั้น
ใช่แล้วติดยอดมนุษย์ยังไงล่ะได้เลยคอสโมเลเซอร์ ได้เกรดหนึ่งแล้วก็ search คอสโมแมน art ไม่ foil รอ art foil ของพี่นัทนะครับแต่พี่นัทมี <laughs> จ่ายมา
เป็นการหาฟอยล์ที่ไม่ ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ เพราะเราจะปล้นเอา
น่าละ transform ครับ จ่ายสอง gauge Buddy ตอนนี้มีจังหวะนะ
Buddyfight Transform
อือฮึ
อะ ก็
ไม่มีอะไรนะ เราไม่สนใจ
ก่อนใส่ soul พี่โดดได้นะจริงๆ ถ้าพี่จะโดดนะ
ไม่ไม่เขาเขา
อ๋อ มันโดดได้แท็กเออ
ลืมลืม โดดอะไรคุณไก่ฟ้า
เอาว่ะไอ้เหี้ยลืม เห็นทองทองเหมือนกันไอ้
ไก่ฟ้า เห็นไก่โดดงั้นเหรอ
ใช่
นายนี่มันไก่โดด
ปาเวทไงปาเวทปาเวทโดดไก่
อะไรครับเนี่ย
เอ๊ะทีไอ้นั่นยังทำได้เลยปีซึมยังทำได้เลย
นั่นเหรอเออ
ทีปีซึมยังทำได้เลย
โอเค อืม
ปีซึมยังทำได้ทำไมทำทำนั้นไม่ได้
แล้วกลัวตายก่อนนะทุกคน เราทำไงดีอะ
กดยอมแพ้
ไม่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 เราไม่ใช่คนแบบนั้น
หน่อยหยดดีรอบนี้ห้าคลิปป่ะ
ห้า critical เลยนะ
ห้าเอง
อืม
รับ damage ไม่จบจบไป
อย่าใจเย็น
ไม่แรงหรอก
โอ้ย
ทีละสี่ทีละห้าปกติอยู่ลูกนี้แรงแรง
ขอคิดก่อน
มีเพนเทรตไหม
นี่ครับผม
โอ้โห เต็มสูบ
อืม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้ได้สิ อะ ขอคนนี้ครับผมจาหนึ่ง gauge ดูสุกโซ มันบอกว่าโนบิตากาซี่ไม่ถูก rest นะ ตัวนี้ติดหน่วยกระทะแล้วก็บวกหนึ่ง cri บวก penetrate ก็จะเป็นหก cri
อือหือ
ใช่หก cri ไปเลย attack ครับ
ไป
หก critical
ไปอิมแพคไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค เราขอ เราขอ เราขอ
อิมแพค
ขอผ่านนะ
ไรเวทใหม่คอสโมเชนเคาน์เตอร์ครับ ได้สอง gauge นำมาสุดสองจากกอง deck เข้าสู่ช่อง gauge สองใบ หลังจากนั้นสามารถจ่ายคอร์สไม่สามารถได้ไหมครับ
ไม่ได้
สามารถจ่ายอ่า cost transform เพื่ออ่าจาก drop หนึ่งใบนะครับ
เพื่อเปลี่ยนร่าง transform เลย
ใช่ใช่ไม่ทำได้ไหมล่ะ
ไม่ได้นะ สามารถอะ
เออ ก็สามารถไงไม่สามารถ
อืม
final phase
กดยอมแพ้
อะ
ไม่สามารถผมก็ตายสิคุณ ผมเปลี่ยนร่างผมไม่รับ รับไม่ได้ ตัวนี้มันบอกว่าจ่ายสอง gauge นะ และนำคอสโมหนึ่งใบที่ transform อยู่ลงช่อง drop เปลี่ยนร่างเลยเป็นตัวตัวสุดท้ายนะครับ
อืม เออ
แค่นั้นแหละ
เปลี่ยนร่างเป็นไอ้นั่นเมบิวอินฟินิตี้
โซอะ
ใช่ใช่อุลตร้าแมนเฮ้ยอุลตร้าคอสโมแมนอ่าไม่ใช่อุลตร้าแมนนะครับ
เออ
แล้วก็
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
final ผ่าน turn
อ๋อนี่ตัวนี้ไม่มีโซเหรอ
ไม่มีครับมันต้องใช้ soul อีกแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าการทำลาย
มันบอกว่าการ์ดการ์ดใบนี้ call ไม่ได้นะครับ แล้วบอกอีกทีคือการ์ดใบนี้ไม่ถูกอ่าการ์ดใบนี้บนสนามไม่ถูกทำลาย
อ๋อขอไม่ได้
ไม่ถูกนะครับคือไม่ถูกยกเลิก
อืม
เมื่อการ์ดนี้ได้รับความเสียหาย เมื่อเมื่อเราได้รับความเสียหายนะครับ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อให้ความเสียหายนั้นลดลงห้า
อืม
ไม่ติด once per turn
อะเข้าเทิร์นรอ
ได้เลยใช่
อะไรจะขนาด
ไม่เป็นไรครับผมสบายใจแล้วเพราะผมใช้ของใหม่ครบแล้ว
เออ
ผมแพ้ได้แล้วครับ
เจ้อ
ไม่ก็ก็คือได้โชว์แล้วไงเราเราเราจะแพ้เราก็ไม่เป็นไรแล้วไง
ไม่เป็นไรครับ
เราเราไม่ซีเรียส
โอเค
เราไม่เราจะแพ้ก็ไม่เป็นไร เราได้โชว์แล้ว
คอหาไอเทม
ว้าว หาง่ายมาก มีน้องบอกว่าใบนี้มันลงกลางได้เหรอ อ่านให้เขาฟังหน่อย
ได้ดิ มันจะลงช่องไหนก็ได้
ก็ลงได้ เมื่อเข้าสู่สนามช่องซ้ายหรือขวาเอามังกรทรงกลมฟ้าหนึ่ง
เขาบอกว่าใบนี้ลงอาร์มลงกลางได้ไงเขาถาม
จากเด็ก มันก็ลงได้แค่ว่ามัน search item ไม่ได้แค่นั้น
เออแค่เสือเทมไม่ได้
ถูกต้องใช่ บางทีเราลงมาเพื่อให้กลางมันมีตัว
ใช่
เออ
แล้วใช้เทคไง
บางคือบางครั้งมันไม่จำเป็นต้อง search ขึ้นมาทุกครั้งทุกคน บางทีเราอาจจะยังอยากเหลือการ์ดใน
นะครับ
deck ไว้บ้างก็ได้เผื่อจะเจอเวนอมแบบเมื่อกี้เออเราก็อาจจะอยากเหลือการ์ดใน deck ไว้บ้างก็ได้
อะจ่ายหนึ่งเกตใส่เลย
ได้
ก็อ๋อเผื่อโดดเผื่อโดดเผื่อโดดนั่นเธอไง
โอ้โห
เพราะเพราะว่าเพราะว่าเทคมันหลังจาก search ขึ้นมือถ้าเราไม่ได้ใส่อยู่มันมันมันให้อนุญาตให้ใส่
มันก็เสียบใช่
แต่ต้องจ่ายคอร์สเหมือนเดิม
ใช่
ก็
อืม
แต่ข้อสวมไง
อ่า ก็เผื่อเคสที่ว่าเราโดนเราโดนยิงปุ๊บเราปาเวทกระโดดมันมา
เปลี่ยนมาใหม่ไงเพิ่ม item อีก
เออ เกต
อันนี้แค่เข้าช่องซ้ายนะครับ
อืม
จัว
ก็ได้นะครับ เช็คหน่อยดิว่ามันเบี้ยวป่ะตรง
โอเวอร์ไซส์
โอเคครับผม
จ่ายสามเกต
นี่ไก่ใหม่
ไกลไหม
item ระเบิดได้ไหม
ไอเทมระเบิดได้
โอเคครับผม
เอ๊ะอ๋อ ถ้ามีช่องซ้ายไม่โดนทำลาย
โอเค
อ่า item มีช่องซ้ายไม่โดนระเบิด
งั้นต้องเคลียร์ซ้ายก่อน
item มีช่องซ้ายไม่โดนระเบิด มีช่องมีช่องขวาไม่ไม่โดนดีดขึ้นมือ มีช่องกลางไม่ถูกยกเลิก จบ
ใช่เหรอ
ไม่พูดไปงั้นแหละ
โอ้ มึงพูดกับกูเสียว
เอ้ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอนาคตก็มี
จบ
ไม่ต้องมีใครยืนด้วย
แย่จริงๆ
ได้ ถอดโซ่หนึ่งใบ
สตาร์โซลิเวอร์อุ้ยฟอยโอ้ my god
ไลท์จั่วสองใบ
เล่นไลท์จั่วสองใบ
แจกกันเกลื่อนนะตอนนี้
ใช่แจกกันเกลือนึกถึงนึกถึงยุคที่ทุกคนต้องย้อนกลับไปซื้อใช่ไหม
จาก
อื
เดี๋ยวขออนุญาตนะ คนนี้มีโอเคเข้าใจละ
อืม ถ้ามีสี่ใบ
คนนี้แจกอะไรอะคนนี้แจกอะไรบ้างอะ
อ่า ไอเนี้ยมันไม่แจกอะไรเลยรับอย่างเดียว
โอเคครับ
อ่า
อันนี้ถ้ามีมังกรสกมฟ้าบนช่องซ้ายเอ่อการ์ดใบนี้บนสนามจะไม่ถูกทำลาย
โอเค
เอ่อ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีถ้ามีช่องขวาจะได้ double
โอเค
เออ แต่มันไม่มี
โอเค
ครับ
ไอแท็กเราบอกมา
battle ครับ
battle นะชิงเคาน์เตอร์ครับ จ่ายหนึ่ง gauge ครับ ถ้าหากจ่าย cost นะครับ ก็ call จากบนมือได้นะ เอามาเข้า soul เปลี่ยนร่างคนนี้
อุ้ย
ใส่เข้าไปเลยคนนี้เข้าสนามนะครับ
โอเวอร์โซ
สามารถระเบิดมอนได้ตัวหนึ่งตัวนี้
อ่าฮะ โอ
โอ้เบิดกลางดีก้ว่า กลางมันไม่มีอะไรแล้ว
เฮ้ย
ใช่แล้ว
บ้านะ
ใช่ หลังจากนั้นถ้าเข้ามาด้วยความสามารถของ Battle Meeting ระเบิดการ์ดใบหนึ่ง
โอ้
ระเบิดมอนตัวหนึ่งกับการ์ดใบหนึ่ง
โห เก่งเกิน
ใช่ใช่ใช่
โอ้ ประกาศไม่เป็นไร
attack ไปแล้วเจ็ดพัน
เจ็ดพัน เจ็ดพัน
ผมคอพลาดด้วยไม่เป็นไรหรอก
เออ
อืม อะ
มันจะเอาเรียกแดดมาทำไมวะ
เผื่อปรับพลังไงพัดพืช ตึก Solar Beam ยิงเลย turn เดียว
ไม่ คือมันคือมันเรียกแดดได้เพราะว่าแต่มันเลิน Solar Beam ไม่ได้เนี่ยแหละ
ลิงไหมเจ็ดพันครับ น่าจะลิงเข้า โอ้เคาน์เตอร์ มาแล้ว สามใบนับตัวเองพอดี
เฮ้
ลิงมาซะ โอ้ ตัวนี้มีช่องซ้ายได้ทับ
น้องเต้
double
ใช่
ลิงให้ดี ลิงให้ดีพี่จะสามารถทำทำได้เยอะ
อืม อะ ลิงก์
soul guard
เกตไลท์
ไว้ตัว โอเค มีครั้งหนึ่งสามเท่ากันด้วย โอ้ยมันตีเข้าอะ
เมื่อคุณเพิ่งฟักไข่แล้วกลายเป็นไข่เข้ามาตีโปเกมอนเหลมมันก็จะ
หมดละ
level up รัวๆอย่างนี้แหละ
อ่าไว้น้ำเฟดขึ้นมือ
ตอนนั้นเพจขึ้นมือ
ครับผมหมดแล้ว
พาเดิน พาเดิน ดอชาร์จแอนดอครับผม อืม โอเคครับผม Attack Step ครับ ไปแล้วนะ
อืม
ตีกลางครับผม Attack นะ มีโดดมีอะไรไหม
นะ
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
บาไม่มี penetrate ครับ ตีเลยครับสาม critical
หนึ่งสองสาม
ลุกด้วย double attack สาม critical
อืม
เออ กดยอมแพ้
ไม่นะมันต้องมีเกมสามให้เขาแน่ๆ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะอะ
ย้อนย้อนย้อนไปก่อนลูก
อะอะ
เรส
ออเลสโอเคได้ได้
อืม โอเค
โอเคงั้นก็ผ่าน turn ครับผม
อ่า ก็เทิร์นดรอ
ใช่ใช่
อืม ชาร์จ
เขาได้ตั้งตัวใหม่อีกรอบหนึ่งทุกคน ไม่เล่นแล้วตัวเก่า แค่เอามายืนสนุกสนุก
อ่า เราจะเล่นไปทำให้ตัวเก่าไปในเมื่ออีกฝั่งมี Solar Beam แล้วกูก็เผลอกดกดเรียกแดดไป
นั่นแหละ
เออ
ให้เลยนูเบก้อนจะได้รับพลัง
นูเวก้อนอะมันมันมันรับผลไงแต่ไอตัวข้างๆมันรับแดดไง
นั่นแหละ น่าเกลียดจริงๆใช่
ตัวข้างรับแดด
ใช่ มันติดโซลาร์บีมา
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นแม่เจ้าเว้ยสี่ห้าหกเจ็ดอะ
ลิงมาทั้งหมดซะ
ลิงลิงลิง
อันนี้เทคเกิด
เกตไลท์จอ
โอเค กี่คีย์วะน่ะ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า รับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค
ห้าคลิ อืม
ลุกขึ้นมาแล้ว double นะก็มีอะไรอีกไหม
พอเรา KO ได้ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อคุณกระเตงไข่ที่เพิ่งฟักมาตี Demon League level มันก็จะ up จนคุณไม่สามารถจะตีต่อได้อย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่
เอามาทำไมเยอะแยะวะกลายเป็นกลายเป็นนักฟัก
ได้
อุ้ย
จ่ายหนึ่งไลท์
ไข่เอากระเตงไข่มา
คองั้นเหรอ
พอบนมือ
คอมา
ข้ออะไรวะ ข้อ monster หนึ่งใบหนึ่งใบ
อุ้ยโอไซ
โอเวอร์ไซส์ครั้งนี้แล้วกัน
ใช่แล้วตีเข้าไหม
เป็ดตีไม่เข้า มันอ๋อ
เอามา
อ๋อมัน
เดี๋ยว
ยืนกัน
ต้องมันต้องสี่ใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ อ่าใช่มันต้องสีไป
ใช่แล้ว
ไอ
บัดดี้บัดดี้
กิบกิบ
กระโดดเป้มาอีกใบหนึ่งเพื่อรับเพื่อรับเงื่อนไขแล้วก็โอ้ใส่เป้อีกรอบรับเงื่อนไขปุ๊บเงื่อนไขหลุด
อืม เพื่ออะไร
รับเงื่อนไขปุ๊บเงื่อนไขหลุดเลยไง
อะ
รันไหมตีไปแล้ว อันนั้นถ้า final ขึ้นมือ
อะ final final
โอเค ขึ้นมือไปผ่านนะ
เดี๋ยวดิ
พี่ตายพี่อะ
เดี๋ยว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 
ลิงก์ได้คู่หนึ่ง
ลิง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 
กี่คิ
แล้วมันยิง Water Pulse ใส่เด็ก
สี่เออสองสี่อืม
สี่คิ หนึ่งสองสามสี่
ฮ่าโอเคขึ้น
อะไร
ไปผ่านนะ
อืม
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้อีกฝั่งมันเอาหนึ่งมาปั้นมายิง
รอ
Water Pulse ใส่เมทากอน
นั่นแหละครับชัดแอนดอ
คือน้ำมันยิงเหล็กเข้ายังไง
นั่นแหละท่านผู้ชม
เฮ้ย
อันนี้ออนไลน์เหรอ
ไม่
เปล่า
เล่นแบบคนเดียว
เออ ถ้าเล่น
แล้วก็ผลคนเดียว
นะใช่
ใช่
ก็แค่สงสัยไงผิดอะไรอะ
ไม่ว่าถามดูว่าเล่นคนเดียวเหรอ
คอสดครับคนนี้คอสโมกาแล็กซี่
ใช่ก็เล่นคนเดียว เพราะถ้าออนเพราะถ้าออนไลน์มันต้องต่อสาย
เจ็บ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 โอเคครับ มันบอกว่า อ่า เมื่อการนี้เข้าสู่สนามถ้า transform นะครับสามใบ
ตรงนั้นมีทริปเปิล
ไม่ถูก rest แล้วก็ทุกใบได้รับ penetrate
อืม
จะตีแล้วครับ
เคาน์เตอร์ครับ
ได้
แล้วก็ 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 แล้วก็
แล้วก็แล้วก็
กดทำไง
ไม่ถูกเรสด้วย เฉพาะมันใช่ไหม
ครับ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ยอมนุษย์กาแล็กซี่ที่เรา transform อยู่ไม่ถูก rest ตัวเองอะโดน rest ได้ เฮ้ยเรามาจบเข้าสู่โซกาใบนี้ อ๋อใช่ยอมนุษย์ที่เรา transform อยู่ไม่ถูก rest
ใช่ ก็แปลว่าตัวเลสได้แค่ตัวมันเอง
ใช่ ตัวนี้มี penetrate
อะได้ได้ใบนี้ได้ใบนี้
โอเค
อ่า
นอน
ถ้าถ้าช่องช่องขวา
นอนแล้วห้ามลุก
มีมังกรสกลฟ้า stand อยู่ monster
ไม่ อันนั้น stand ช่องขวาป่ะ
ฮะ
stand ช่องขวาป่ะ
เอาเหรอ
อะ
อ่ะดู
เอ้าเออ
ถ้าช่องขวาเรามีมังกรทรงอมฟ้า stand monster มังกรทรงอมฟ้าบนสนามเราหนึ่งใบ
ใช่
ถ้าถ้า stand ได้ได้ยิงหนึ่งไหล
เอาโอ
ใช่
เอาไหม
เคโอเค ไม่เอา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 
ไม่เอา เอาอะไรล่ะเขายังไม่ได้ตีเลย
อ่าแต่แล้วก็ถ้าช่องซ้ายมีทรงกลมฟ้า
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
แท็บหนึ่งตัวพื้นสองใบ
พลาดแล้วกู
ไม่เป็นไร เอาใหม่
โอเค
มา
ย้อนกลับไปเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิด
ได้เลย
ไม่มีอะไรขึ้นไม่ไม่มีอะไรขึ้นนะ
จะตีแล้วนะ ไปเลย ตีครับ
มีเพนเทรไหม
มี penetrate สอง critical
โอ้ สอง critical ตายตายตาย
เออ
ไม่มีป้องกัน
เฮ้ยผมจะปิดไม้ตายพี่แต่ผมกลัวว่าพี่จะอะไรสักอย่าง
อ๋อจะยอมตายไม่จบ
โอเควันนี้นะครับ
อืม
ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเอเคได้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ